สวัสดีครับ มาพบกับผมวีเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นที่ญี่ปุ่นแล้วนะครับ เย็นนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านออกไปเดินเล่นกันนะครับ วันนี้เราก็จะไปเดินออกกำลังกาย แล้วก็จะไปชมตามสถานที่ต่างๆนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ตัวเมืองคาไซนะครับ ครับ ไปชมด้วยกันครับ ไปกันครับ ครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเย็นที่ญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6โมงแล้วนะครับ6โมงเย็นนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้แดดไม่ร้อนแล้วนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศดีมากนะครับ บรรยากาศนี้ก็เหมาะสำหรับการออกมาเดิน ออกกำลังกายนะครับ หรือว่าเราจะออกมาเดินเที่ยวตามสถานที่หรือว่าตาม หมู่บ้านนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เราก็จะเดินไปข้างหน้านี้นะ นี่นะครับ ไปกันครับ ครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเย็นที่ญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงเย็นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ6โมงแล้วนะครับ ช่วงเย็นนี้ผมก็ออกมาเดินเล่นนะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะครับ นี้ช่วงเย็นผมก็จะออกมาเดินเล่นแล้วก็ออกมาพักผ่อนนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ถือว่าบรรยากาศดีมากครับ ช่วงเย็นนี้ก็ถือว่า บรรยากาศดีมากครับ ก็ถือว่าอากาศก็ไม่ร้อนแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหลังนี้นะครับ ไปกันครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นบรรยากาศ ที่ญี่ปุ่นนะครับ นี่ก็จะเป็นสภาพบ้านญี่ปุ่นนะครับ เราก็สามารถออกมาเดินเที่ยวชม บ้านญี่ปุ่นได้นะครับ นี่นะครับ เราอยู่ห้องทั้งวันเราก็รู้สึกว่าเบื่อๆเราก็สามารถออกมาเดินแล้วก็มาผ่อนคลายนะครับ นี่นะครับ นี่แหละครับ ชีวิตการมาทำงานอยู่เมืองนอกก็ประมาณนี้แหละครับ เราก็จะออกมา พักผ่อนแล้วก็มาผ่อนคลายนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศที่ญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ชุมชนของญี่ปุ่นนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ออกมาเดินออกกำลังกายนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นสภาพบ้านญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ออกมาเดินแล้วก็มาผ่อนคลายนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ถือว่าบรรยากาศดีมากนะครับนี่นะครับนี่ก็จะเป็นสภาพบ้านของคนญี่ปุ่นนะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านหน้าผมนี่ก็จะเป็นทุ่งนานะครับนี่นะครับ ถือว่าบรรยากาศและก็ธรรมชาติที่ญี่ปุ่นถือว่าดีมากครับนี่นะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินไปด้านหน้านี้นะครับ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศกลางทุ่งนานะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นทุ่งนาของคนญี่ปุ่นนะครับ ก็ถือว่าต้นข้าวอะไรสวยมากนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ถือว่าบรรยากาศแล้วก็ ธรรมชาติโดยรอบก็ถือว่าดีมากนะครับนี่นะครับนี่ก็จะเป็นต้นข้าวนะครับ ต้นข้าวญี่ปุ่นนะครับ นี่นะครับต้นข้าวญี่ปุ่นนะครับ ถือว่าดีมากนะครับ เขียวชอุ่มเลยนะครับนี่นะครับ บรรยากาศอย่างนี้เหมาะสำหรับการออกมานั่งพักผ่อนนะครับนี่นะครับ เราก็จะมานั่งอยู่นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกลางทุ่งนานะครับ บรรยากาศดีมากครับ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเย็นที่ญี่ปุ่นแล้วนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศดีมากนะครับนี่นะครับ ตอนนี้ก็ พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วนะครับนี่นะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศดีมากครับนี่นะครับ บรรยากาศแล้วก็ธรรมชาตินะครับที่ญี่ปุ่นถือว่าดีมากครับ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเย็นที่ญี่ปุ่นนะครับ เย็นนี้ผมออกมาก็ได้หลายอย่างนะครับ แล้วก็ได้ออกกำลังกายแล้วก็ได้มาผ่อนคลายนะครับ นี่นะครับเราก็จะมาเก็บบรรยากาศช่วงเย็นที่ญี่ปุ่นให้กับท่านผู้ชมได้ชมไปด้วยกันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ชีวิตของคนมาทำงานเมืองนอกก็ประมาณนี้แหละครับ เราก็สามารถออกมาเดินเล่นแล้วมาผ่อนคลายกันได้นะครับนี่นะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ห้องไป ทั้งวันก็ได้นะครับเราก็สามารถออกมา เที่ยวแล้วก็ออกมาพักผ่อนนะครับ นี่นะครับ ครับสุดท้ายนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาเที่ยวแล้วก็มาออกกำลังกายเพียงแค่นี้นะครับ ไว้โอกาสหน้าจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชมกันต่อนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ครับ